กรรม ด้านศิลปะการแสดง ในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์และส่งเสริมด้านวัฒนธรรมครับ เสียงเชียร์มาได้เลย กล้องตรงกลางได้เลยนะครับน้องแบงค์ครับ ขอเรียนเชิญน้องแบงค์กล่าวอะไรสักเล็กน้อยบริเวณโพเดียมด้านซ้ายมือครับ
สวัสดีครับ แบงค์ศรรามนะครับ ขออนุญาต กล่าวยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ได้เล็งเห็นมองเห็นถึงความตั้งใจ แล้วก็มองเห็น ในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมลิเกนะครับ เลยทำให้แบงค์นะครับ ได้มารับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้ครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณคุณพ่อมนรัตน์ คุณแม่ดวงแก้วนะครับ หรือว่าพ่อครูแม่ครูผู้สร้าง ขอบคุณคำสอนของคุณพ่อ นะครับ ที่แบงค์ นำมาใช้ในชีวิต นั่นก็คืออย่าไปอิจฉาใครนะ ซึ่งแบงค์ก็ยังคงนำมาใช้ ในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอด และทุกๆคำสั่งสอนของคุณพ่อ ของคุณแม่ เรานำมาใช้ ในการดำเนินชีวิต ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่แบงค์เคยได้มีโอกาสได้ร่วมงาน ทุกๆคำแนะนำและทุกๆคำสั่งสอน ไม่ว่าจะมากหรือว่าน้อย ทุกท่านก็คือผู้มีพระคุณของศรราม และศรรามคนนี้จะไม่ทำให้ผู้มีพระคุณทุกท่านต้องผิดหวังในตัวของศรรามคนนี้ครับ ที่สำคัญเลยนะครับ กราบขอบพระคุณศิลปินลิเกรุ่นพี่ หลายท่านเลยนะครับ ที่ได้สร้างผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์มากๆ เมื่อสักครู่นี้พี่หมีเฉลิมชัยนะครับ ก็ได้รับรางวัลไปแล้ว ยังมีพี่เอชัยยา พี่กุ้งสุธิราช และยังมีศิลปิน อีกหลายท่านเลย ถ้าให้แบงค์กล่าวคงจะไม่หมดนะครับ ทุกๆท่านสร้างผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ศิลปินลิเกรุ่นใหม่ ได้อย่างมากมาย กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ 21 ปีนะครับ แบงค์ภูมิใจมากๆในการ เดินทางมากับคณะศรรามน้ำเพชรมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันผ่านมาหลากหลายเรื่องราวมากๆ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทีมงานศรรามน้ำเพชรทุกคนที่เราโตมาด้วยกัน เราลำบากมาด้วยกัน ตั้งแต่เริ่มตั้งคณะเลย อยู่กันแบบพี่แบบน้อง ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีงอนมีดื้อมีโกรธมีไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ว่าเราก็คุยกันรู้เรื่อง เพราะเราคือพี่น้องและคือครอบครัว จนวันนี้เราผ่านมาหลากหลายเรื่องราว จนเราเนี่ยมายืนมองดูความสำเร็จของกันและกัน ยินดีให้กับกันและกัน มันมีความสุขมากๆจริง ๆ ครับ ขอบคุณนะครับ เพราะพวกเราคือทีมศรรามน้ำเพชรครับ 21 ปีคิดมาโดยตลอดว่าเราจะทำยังไงให้คนศรัทธาเราด้วยผลงานด้านหน้าเวที ชื่อเสียงวันนี้เรามีชื่อเสียงสักวันหนึ่งมันก็คงจะหมดไป แต่ผลงานและความดีที่เราสร้างเอาไว้ มันจะยังคงอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนที่ได้ผ่านมาเห็นนะครับ ทุกคนคงเคยได้ยินนะครับคำว่าอาชีพลิเก คืออาชีพที่เต้นกินรำกิน อย่าด้อยค่าเลยครับ เพียงเพราะแค่คุณไม่เปิดใจ และแม้จะทำให้ทุกคนเห็นครับว่า พระเอกลิเกก็สามารถเป็นพระเอกลิเกด็อกเตอร์คนแรกของประเทศไทยได้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแบงค์ศรรามอเนกลาภครับ และลำดับถัดไปครับ ขอแสดงความยินดีให้กับคุณเต๋าอโนไทยอเนกลาภครับ ในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์และส่งเสริมด้านวัฒนธรรม